สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเข้าสวน แล้ววันนี้นะฮะจะพาเพื่อนๆมาดูสตรอเบอรี่ที่ผมได้ทำการชำไหลไว้นะฮะ ตอนนี้รากของเขาทะลุลงไปนะครับ ออกจากก้นกระถางแล้วนะฮะ เราจะทำการเปลี่ยนนะใส่ถุงใบใหญ่ๆนะฮะหรือใส่กระถางด้วยนะครับสตรอเบอรี่ที่ผมซื้อมานะฮะ2ต้นตอนนี้ก็เสียบไหลชำไหลไปได้ประมาณ 10 ต้นแล้วนะครับ นี่เล็กๆก็ยังมีอยู่นะชำใส่ถุงดำแบบนี้นะ นี่อันนี้ก็พร้อมที่จะย้ายลงในถุงหรือกระถางที่ใหญ่กว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่ารากของเขาเดินได้เยอะแล้วนะครับ ในถุงเพาะชำนี่เป็นกระถางแบบนี้ก็ได้นะครับ กระถาง8 นิ้ว 10 นิ้วก็ได้นะครับ ส่วนผสมดินปลูกที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นหน้าดิน2ส่วนนะแล้วก็ขี้หมู1ส่วนตามด้วยแกลบดิบอีก1ส่วนนะประมาณนี้นะฮะใส่ถุงหรือใส่กระถางไว้ก็ทำการรดน้ำนะครับ เมื่อดินเซ็ตตัวดีเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาขุดหลุมแบบนี้นะฮะทำให้พอดีกับถุงเพาะชำกล้าสตรอเบอรี่ของเรานะเอามาวัดดูก่อนนะว่าสามารถเข้าได้ไหมนะครับ เราอย่าให้ไหลสตรอเบอรี่ของเราลึกเกินไปนะจะทำให้โคนเน่าได้นะฮะเราต้องดินที่อยู่ในถุงเพาะชำไหลนะกับดินที่อยู่ในกระถางให้เสมอกันพอดีนะจะดีมากเลยนะครับนี่ฮะกระถางก็จะประมาณนี้ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะดูแล้วก็สวยงามนะตอนนี้ผมจะยังไม่ตัดสายที่ออกมาจากต้นแม่นะเพราะว่าให้รากตัวที่อยู่ในไหลให้เขาเยอะๆก่อนนะค่อยตัดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเชื่อมนะครับหลายถุงมากนะเพราะว่าเราสามารถขยายได้เยอะเลยนะฮะนี่คุณผู้ชมดูรากเขานะเยอะมากนี่นะครับเราก็จะใส่ไปเลยนะครับ จากนั้นรากของเขาก็จะหากินไวมาก ที่เห็นถุงเล็กๆอยู่ข้างๆนะครับแป๊บเดียวนะเพื่อนๆคอยดูนะเขาจะโตไวมากนะแป๊บเดียวนะรากของเขาลงดินหากินได้ไวมากนะแป๊บเดียวโตนะก็จะมี ไหลเล็กๆนะครับ ออกจากต้นเล็กๆอีกนะอันนั้นเราก็สามารถ ขยายได้อีกนะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็จะได้เยอะมากนะครับ ซื้อมา2ต้นตอนนี้ก็เป็น10แล้วนะครับ ก็คงจะได้เยอะนะเราจะ ขยายนะไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้เยอะๆนะฮะแล้วเราก็จะตัดไหลทิ้งทั้งหมดนะปล่อยให้เขา ติดลูกนะครับ นี่นะครับเราเปลี่ยนกระถางให้ก็จะสวยแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราก็ทำการ รดน้ำไปเลยนะครับ การรดน้ำนะผมจะรดแค่ช่วงเดียวช่วงเช้านะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็รดน้ำเลยนะฮะ นะ ที่อยู่ข้างๆนะก็จะเปลี่ยนใส่เป็น ถุงดำแบบนี้นะก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ ส่วนการวางนะครับ ผมจะวางให้เขาโดนแดดทั้งวันเลยนะ เพราะว่าสตรอเบอรี่ชอบแดดนะครับ ถ้าเราปลูกในร่มก็ต้นเขาจะไม่ค่อยสวยนะ นี่นะฮะจะให้เขาโดนแดดไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงยังจะไม่ตัดไหลออกจากต้นแม่นะฮะให้ต้นเขาโตกว่านี้หรือรากเขาเดินให้ เกือบทั่วกระถางนะผมถึงจะทำการ ตัดนะครับ แล้วก็เลี้ยงต่อไปครับ ส่วนการใส่ปุ๋ยนะครับ เราสามารถใส่ปุ๋ยได้ไหมเราสามารถใส่ปุ๋ยได้นะครับ ปุ๋ยเคมีนะก็จะเป็นสูตรเสมอทั้งหมดเลยนะ จะเป็น 15 15 15 หรือจะเป็น 16 16 16 นะ เราใส่เฉพาะน้อยนะฮะใส่ให้ห่างจากโคนเลยนะครับ ใส่น้อยๆนะแล้วก็รดน้ำ ส่วนตัวผมนะจะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะ ผมจะใช้เป็นน้ำหมักขี้วัวนะครับ ผสมน้ำแล้วก็รด นะประมาณนี้ครับ ส่วนฮอร์โมนที่ฉีดพ่นทางใบเพื่อนๆก็สามารถใช้ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นนมสดเป็นเครื่องดื่มชูกำลังผงชูรสหรือจะเป็นสังเคราะห์แสงนะสามารถใช้ได้เลยนะฮะเท่าที่เพื่อนๆมีนะ ก็สามารถฉีดพ่นได้เลยครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้นะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ซื้อต้นสตรอเบอรี่มานะครับ กลัวนะครับว่าจะดูแลยากนะครับ ก็ไม่ยากนะครับลองใช้วิธีที่ผมได้พูดไปเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ในสวนดูนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ